ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
World Camera กันเองทุกเรื่องกล้องและการถ่ายภาพ เครื่องดื่ม M Storm สดชื่นขั้นเทพ
ช่วงนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับธนวันกันค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงต้นปีนี้นะคะยังคงแรลลี่เดินหน้าบวกต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องมากันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะคะถึงแม้ว่าระหว่างทางอาจจะมีพักบ้างย่อบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้เซ็ตอินเด็กซ์ก็ยังคงแข็งแกร่งนะคะวันนี้ยืนในแดนบวกอีกเช่นเคยนะคะล่าสุดอยู่ที่ 1,578.81 จุดนะคะบวกขึ้นมาประมาณ 5 จุดค่ะแต่ว่าจะท่าดีทีเหลวไหมนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้บวกแรงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไปปิดตลาดบวกไม่ถึงจุดนะคะเดี๋ยวไปกำหนดกลยุทธ์ทิศทางกันหน่อยกับท่านผู้ช่วยกรรมการ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะพูดคุยกันกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะคุณเทิดศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นเราตอนนี้อีกนิดเดียวจะถึง 1,600 จุดแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะมองว่าโอกาส
ก็
1,600 ในไตรมาส 1น่าจะมีความเป็นไปได้ไหมคะ
ครับจริงๆในช่วงสั้นๆนะครับคงมองแนวต้านอยู่2ระดับนะครับระดับแรกคือ 1,580 นะครับแล้วถัดไปก็ 1,600 จุดนะครับทีนี้เรามองจากสถานการณ์เนี่ยคงเห็นความพยายามในการขึ้นไป test 1,580 อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ใช่นะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเปิดตลาดมาตอนเช้าก็เห็นขึ้นไป test เหมือนกันนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าแรงในการที่จะขับเคลื่อนให้มันทะลุไปใน short term เนี่ยอาจจะยังไม่หนักแน่นพอนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแรงซื้อตลอดจากสถาบันในประเทศแล้วก็ flow จากต่างชาติที่ไหลเข้ามานะครับแต่ว่าอยากให้เป็นข้อสังเกตนะครับมองในส่วนของต่างชาติเนี่ยเราเห็นแรงซื้อที่เป็น net buy เนี่ยนะครับมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เห็นการเปิด short บ้างในบางช่วงเวลานะครับใน future นะครับส่วนสถาบันในประเทศเนี่ย เริ่มเห็นแรงขายทำกำไรออกมาเป็นบางวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าแรงที่จะส่งให้ทะลุ 1,580 ใน short term เนี่ยดูเหมือนว่ายังค่อนข้างจะ เหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเชื่อว่าอย่างวันนี้เนี่ย 1,580 นะครับน่าจะยังทำหน้าที่เป็นแนวต้านที่ดูแล้วแข็งแรงต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่งครับ
ค่ะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณไหนคะสำหรับ
ครับ
ระยะสั้นนี้
ถ้าแนวรับสั้นๆเนี่ยคงเห็นประมาณสัก 1,560 จุดครับ
ค่ะก็ดูเหมือนว่าหุ้นไทยค่อนข้างจะคึกคักตั้งแต่ต้นปีแบบนี้นะคะทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสมี
ครับ
มุมมองแล้วก็เคล็ดลับกลยุทธ์ในช่วงไตรมาส 1ให้นักลงทุนปรับพอร์ตยังไงดีคะ
ครับก็คือในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเรายังดูว่าเป้าหมาย 1,600 จุดเนี่ยคงยังไม่ปรับเปลี่ยนอะไรสำหรับปีนี้นะครับเหตุผลเพราะว่ามันถูกคำนวณบนคาดการณ์กำไรสุทธิของตลาดหลักทรัพย์ที่ประมาณสัก 9.52 แสนล้านบาทนะครับหรือคิดเป็นต่อหุ้นก็ประมาณ100 บาทต่อหุ้นนะครับส่วนค่า PE เนี่ยเราก็ยังใช้ประมาณ 16 เท่าซึ่งอ้างอิงบน Market Earning Yield Gap ประมาณสัก 4.7 5% นะครับซึ่งถ้าใช้ตัวเลขนี้เนี่ย 1,600 ก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบ index ปัจจุบันกับ target 1,600 เนี่ย upside มันอาจจะเป็นอะไรที่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นประเภทหนึ่งที่อยากให้จับตาดูเนี่ยนะครับเราก็ยังเน้นไปที่หุ้นปันผลนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ perform ค่อนข้างดีนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีมาละนะครับตัวที่เน้นเนี่ยอย่างเช่นพวก Land and House นะครับ DRT นะครับหรือว่าตัวเสนา นะครับหรือแม้กระทั่ง property fund บางตัวนะครับพวกนี้ครับผมคิดว่าจะเป็น choice ที่ดีเพราะว่าdividend yield ของหุ้นพวกนี้เนี่ยเฉลี่ยมันประมาณสัก เกิน 5-6% ขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยมี อัตราผลตอบแทนตรงนี้เนี่ยในกระเป๋าอยู่แล้วนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งนี่นะครับอาจจะแบ่งเงินบางส่วนมาดูหุ้นที่คิดว่ามีประเด็นบวกที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับซึ่งเราก็มี choice นะครับอย่างเช่นตัว TTA นะครับหรือไม่ก็จะเป็นตัว WHA นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีประเด็นบวกในการที่จะ support ตัวราคาทั้งสองตัวครับ
ค่ะ ส่วนตัวที่มี upside ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานที่ยังมี upside เปิดกว้างมากๆเลยสำหรับปีนี้ในมุมมองคุณเทิดศักดิ์มีตัวไหนเด่นเป็นพิเศษไหมคะ
ครับก็ถ้าจะมอง choice อื่นๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องเริ่มกลับมาดูที่กลุ่มแบงก์บ้างนะครับเพราะว่าแบงก์เนี่ยถ้ามองในเชิง valuation ตรงนี้นะครับผมถือว่า price to book value เนี่ยมันต่ำมากๆนะครับเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณสัก 1.15 เท่าเทียบกับตรง peak นะฮะประมาณ 2.2 เท่าแล้วก็ earning bank เองปีนี้เนี่ยก็น่าจะโตมากกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดนะครับตลาดเนี่ยโตประมาณสัก 7.85% EPS growth นะครับแต่แบงก์เนี่ยน่าจะอยู่ช่วง 9-10% นะครับเพราะฉะนั้น valuation ที่ถูกและ earning ที่กลับมาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับอาจจะไปดูหุ้นอย่าง SCB หรือว่า TCAP ครับ
ค่ะ ค่าเฉลี่ยในช่วงที่ผ่านมาในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะต้นปีที่มีการประมาณการกำไรตัว EPS ของบริษัทจดทะเบียน มีความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ หรือว่าส่วนใหญ่แล้วค่าเฉลี่ยจะลดลงในช่วงประมาณกลางปีปลายปีคะ
เรายังคิดว่าสมมติฐานที่วางไว้ในกลุ่มอุตสาหกรรมหลักๆนี่นะครับยังน่าจะเป็นไปตามนั้นได้อยู่นะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นกลุ่ม พลังงานเนี่ยแล้วก็อยู่บนราคาเฉลี่ยน้ำมันทั้งปีที่ประมาณ55เหรียญนะครับเพราะเราคิดว่า move ในทั้งปีเนี่ยอาจจะอยู่ช่วงประมาณ 50-60 เหรียญนะครับนั้นกรอบนี้เนี่ยมันยังคงอยู่นะครับเพราะนั้น assumption น้ำมันคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับส่วนแบงก์เนี่ยเราบอกว่าตัว loan growth ประมาณ 5.9% นะครับแล้วก็ตัว NIM ประมาณสัก 3.1 ถึง 3.2% นะครับภาพตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้เนี่ยกินน้ำหนักของearning ตลาดเนี่ยประมาณสัก 50% เศษๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากลุ่มอื่นๆถ้าไม่ได้มีอะไรซึ่งยังไม่เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ตัว earning ที่คาดการณ์เนี่ยน่าจะยังคงอยู่ที่เดิมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณคุณเทิดศักดิ์มาก ๆ เลยนะค
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะ มองว่าแนวต้านที่ระดับ 1,580 ยังตื้อๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ผ่านไปที่ 1,600 ในรอบนี้นะคะ เพราะว่าเราขึ้นมาทดสอบหลายรอบแล้วอาจจะมีการย่อบ้างนะคะแต่ว่ากรอบของการย่อก็ไม่ได้น่ากังวลใจสักเท่าไหร่นะคะ ยังมีหุ้นที่มี upside โดยเฉพาะหุ้นที่ดูจากตัวปันผลแล้วยังมีโอกาสในการลงทุนนะคะ ก็แนะนำกันไปหลากหลายตัวค่ะ ไปดูที่ตลาดหุ้นในฝั่งต่างประเทศกันนะคะ ดาวโจนส์พยายามจะกลับขึ้นไป 20,000 จุดอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อคืนนี้ปิดบวกขึ้นมา 98 จุดค่ะ ในขณะที่ตลาดหุ้นในฝั่งของยุโรปนะคะ ปิดตลาดอยู่ในแดนบวกเช่นเดียวกันค่ะ ส่งท้ายนะคะด้วยกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาหลักสูตรการเรียนหุ้นนะคะ ที่เข้มข้นและคุ้มค่าขอเรียนเชิญค่ะ เพราะว่า Nation เราจัดหลักสูตร Stock Society by Nation นะคะ จะสอนคุณให้เล่นหุ้นเป็นนะคะ ด้วย 8 เซียนที่จะมาสอนคุณ 8 วันเรียนกันตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงนะคะ เรียนกันทั้งหมดเสาร์อาทิตย์ทั้งหมด 8 วันนะคะ 4 สัปดาห์ค่ะ เริ่มวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมาสอนทั้งปูพื้นฐานกราฟนะคะ เทคนิคกราฟขั้นสูงนะคะ รวมไปถึง trick ในการเลือกหุ้น การดู volume เพื่อแกะรอยเจ้านะคะ รวมไปถึงจิตวิทยาการลงทุน รวมไปถึงการแกะงบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะคะ สอนกัน 50 ชั่วโมง เพียงแค่ 30,000 บาทเท่านั้นนะคะ หาที่ไหนไม่ได้จริงๆสำหรับการเรียนหุ้นที่เรียกได้ว่ามีจำนวนชั่วโมง แล้วก็จำนวนอาจารย์ที่เข้มข้นขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ เรายังรับอีกนิดหน่อยค่ะ ท่านใดที่สนใจรีบจองเลยนะคะ 02 338 3000 กด 3 นะคะ หรือว่าท่านจะ add ไลน์มาที่แอด มี at ข้างหน้านะคะ แล้วก็ Mr. Market ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเนื้อหาหลักสูตรได้นะคะ ยังไงขอเรียนเชิญนะคะ จะได้มาเจอกันด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ